โอ้ย โอ้ย จะว่า โลงแรงมากๆเลยพี่ดูเนี่ยสะบัดไปสะบัดมาเนี่ยนะโอ้โห ไม่รู้ว่ามันจะขาดหรือเปล่านี่ครับ ดูพายุแรงลมมันแรงมากๆเนี่ย ทุร้านนะครับผมก็เลยมาคนเดียวนะครับ ผมจะหุงข้าวหน่อยนะ หุงข้าว สวัสดีครับอยู่กับผม พิชาจากช่องรายการกะเหรี่ยงบนเขาวันนี้ภารกิจของผมก็คือผมจะไปนอนที่ห้างเพื่อแต้นะครับ พี่ๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามใครผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคเพื่อไม่เสียเวลาไปกันเลยนะครับ โอ้มาระหว่างทางนี้พี่ๆดูนี่ รอยมุงป่ามาไหม้เลยนะครับโอ้โหน่าจะเป็นหมูป่าเนี่ยแหละดูหมูถ้าไม่ใช่หมูป่าก็หมูรือเหรออันนี้แหละผมก็เรียกชื่อผิดเนี่ย โอ้มันน่าจะกิน ลูกสายหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย รอยเท้าเต็มไปหมดเลยนี่ครับพี่ โอ้ แต่ว่าผมไม่เจอตัวนะ นี่รอยไอ้มันเดือ รอยคุยไปทะนูเลย นะครับพี่นะ ไอ้ต้นไทรอ่ะ มันห้าเกียร์อะไรก็ไม่รู้ไรเสือนะครับผมจะก็จะเอาไปกินนะครับ
นี่นะพี่บอก
โอ้นี่น่ากินมากเลยได้ไหมไอ้บานนี้แก่ไปหน่อย เราจะหากินนะ ไอ้ ดอกกระทือ ป่านี่เดี๋ยวว่าจะไม่มีดอกนะครับ หน่อไม้นี่เยอะมากเลยหน่อไม้เยอะ โอ้มี โอ้นี่เยอะมากเลยพี่โอ้เอาแค่ใบสองใบก็พอแล้วครับกินไม่หมดโอ้มีรอยสับ อะไรกินหน่อไม้ก็ไม่รู้พี่ๆนะเออใหญ่มากเลย มันหากินหน่อไม้โอ้เนี่ย ผมไม่รู้ว่าเนี่ยมันขุดกินรอยมันเดินไปทางนู้นเลย ไม่รู้ว่าตัวอะไรก็ไม่รู้หมูหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอ้เต็มไปหมดเลยพี่เนี่ย เรากินหน่อไม้เนี่ย โอ้ น่าจะอยู่ไม่ไกลไม่ไกลนะพี่นะเพราะว่ามันกินรอยย้อมใหม่เลยเนี่ย นี่พี่นะ เขาไปขุดมาโน่นนะ น่าจะไม่นาน น่าจะเป็นเมื่อเช้านะ พี่ๆดอกกระถึงป่าเนี่ย ดอกมันเนี่ยอร่อยมากเลยเนี่ย โหจิ้มน้ำพริกก็ได้ทำแกก็ได้นะครับโอ้โหมีหอยกินด้วย พอแล้วคนเดียวนี่ ไม่ต้องกินอะไรมากมายนะครับ นี่ได้แล้วมื้อนึง ครับพี่ๆตอนนี้ผมก็ได้มาถึงที่ห้างแล้วนะครับก็สะพานห้าก็จะโอเคอยู่นั่นครับ มาแล้ววัฒาก็เหนือมากๆเลยตอนนี้ นี่นะครับก็ผมก็ได้มาถึงเลยนะครับพี่ๆนะ นี่ฮะอยู่จอเขานู้อยู่ขบวนนู้เลยนะครับก็ รอให้ผมพักเหนื่อยก่อนเดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้ว ผมพักเสร็จแล้วผมก็จะไปหาผักกินก่อนไม่ใช่หน่อมูหน่อไม้ผมจะไปหากินก่อนนะครับรอไปหาดูว่ามีหรือเปล่า ครับพี่ๆตอนนี้ผมก็ได้ไปหาผัก ผักไหลเสือแล้วก็ดอกกระทืมนะครับเดี๋ยวผมจะ ไปเลยนะครับผมจะขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับโอเค เหนื่อยมาก ครับพี่ๆตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาถึงที่ห้างเพื่อแตะแล้วนะครับ ก็หลังจากผมกับน้องแชร์มานอนนี่นะ ก็สภาพนี่จะโอเคพี่เลยโอเคอยู่เลยแต่ว่าตังนี่มีซุ่มๆอยู่มากครับเพราะลมมันแรงมากเลยพี่ๆดู ลมมันมาทางนู้นไง ตรงนี้เป็นทางลงน่าจะเป็นเป็นนี้นะครับทางลงมาไหลมากๆแต่ว่าไม่กล้ากลับไปชิดนะครับเพราะว่ากว่ามันจะ ไฟชิดมันจะขาดนะครับ ถ้า ถ้าไม่จำเป็นนี่คือ ผมไม่การนะครับถ้าจำเป็นนั่นนะผมก็ต้องการนะครับ พอสักพักเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะทำกับข้าวกินกันนะครับ เพราะว่าผมก็มาแล้วได้เช้าแล้ว เนี่ยมา เอาไปหมดเลย โอ้ย อ๋อ นี่จะนอนหลับไหมเนี่ย ว้าย หนาวหนาว หนาวมากๆเลย ครับตอนนี้พี่ผมก็จะเกาะไฟนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำกับข้าวกินกันแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็หิวมากๆนะครับผมก็มาคนเดียวครับก็รีบหุงข้าวเดี๋ยวฝนมาพายุมาเดี๋ยวเกาะไฟไม่ติดดีนะครับ ตอนนี้ฝนก็ได้ตกลงมาแล้วนะครับตอนแรกผมคิดว่าผมจะไม่กลับไฟชินนะครับ แล้วทีนี้ฝนก็ตกลงมาแล้วนะครับพี่ๆนะ ขอบคุณพี่ส้มนะครับที่ส่ง ผ้าชิ้นมาให้ผมนะขอบคุณพี่ส้มมากๆเลยครับ ดีวันนี้ผมก็จะไม่ เคย ผมยังไม่เคยการเลยนะครับวันนี้วันนี้วันแรกนะครับครั้งแรกเลยครับตอนนี้ฝนก็ มาใกล้จะถึงแล้วนะครับตกลงมาปไปไฟบนเขาโน่นเลยนะครับพี่นะ นี่ผมก็มาคนเดียว ครับพี่ๆตอนนี้ผมก็ได้กับพัดชีเสร็จแล้วนะครับโอ้โหลงแรงมากๆเลยพี่ๆดูเนี่ยสะบัดไปสะบัดมาเนี่ยนะโอ้โหผม ไม่รู้ว่ามันจะขาดหรือเปล่านะครับ ดูพายุแรงลมมันแรงมากๆเลย เดี๋ยวผมดู สถานการณ์แล้วก่อนแล้วมันจะขาดได้ผมเดี๋ยวผมก็จะจะ เก็บก่อนนะครับเพราะว่ากลัวว่า มันจะขาดให้ผมนะ ดูเพลอไฟโอ้โห ก่อนไม่ก่อนจะติดเนี่ยเขาต้องนำแล้วโอ้โห แรงมากๆเลยพี่ๆ ไม่รู้ว่าวันนี้ผมจะ นอนได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ พายุฝนมันเข้ามานะผมว่านะวันนี้แรงมากๆเดี๋ยวสะบัดไปสะบัดมาผมกลัวพัดชีพผมมันจะขาดนั่นแหละนะครับผมก็ต้องขอบคุณ พี่ตัวมาๆเลยครับที่ส่งพัดชิดมาให้ผมนะวันนี้วันแรกนะครับที่เข้ามารายการนะครับที่ฝนตกมาบ่อยๆเนี่ยเพื่อนนะ ตอนนี้ก็ผมก็จะหุงข้าวกินก่อน เดี๋ยวผมก็ต้องแข่งกับเวลากองไฟนี่นะครับ เดี๋ยว เชื่อมเพลินมันจะมั่วให้ผมอีกก็ต้องขึ้นขึ้นลงลงคนเดียวมันลำบากครับพอดีผมก็ไม่ได้มากับน้องแชร์นะครับดูไฟแรงไม่แรงเป๊ะลมแรงมากผมไม่รู้ว่าผมจะได้กินข้าวหรือเปล่าผมจะไม่รู้เลยครับดูนี่แหละพี่เป๊ะ ผมก็จะถอดผ้าชิดนะครับถ้าไม่อย่างนั้นผ้าชิดผมไปแน่ ไม่อยู่นะครับไม่กลัวว่ามันจะขาดนั่นแหละเมื่อกี้ก็สะบัดโหแรงมากๆเลย แรงมากผมไม่รู้ว่าจะ พูดยังไงครับดูเนี่ยพี่เป้ลง มันไปทางลงหรือเปล่านะครับไอ้ตรงเนี้ยมันไปทางลงมั้ง ผมก็ ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าลมมันแรงมากนะครับโอเคเราไม่เสียเวลาผมเจอของข้าวกินกันนะครับวันนี้ผมก็ได้เอาไข่มาสามฟองนะครับผมคิดว่ามันจะมากันสองคนแต่ว่า พอดีน้องแชร์เขาไม่วันนะครับเขาติดธุระนะครับผมก็เลยมาคนเดียว จงข้าวหน่อยนะ กินข้าว อ่า อ่าข้าวเดือดแล้วนะครับ โอ้ตอนนี้แกก็เดือดเลยนะครับพี่พี่เซมี่นะครับไม่ได้แกนอะไรต้มเซมี่กินนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้หุงข้าวทำกับข้าวเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่พี่ หลังจากนี้ผมจะขอกินข้าวก่อนนะครับ เมนูก็จะมีไข่เจียวนะครับแล้วก็ซิมมี่ต้มนะครับ แล้วก็น้ำพริกนะครับพี่แล้วก็ผักกระเทียมก็เบาะไหลเสือนะครับ โอเคเพราะว่าผมก็ลาจากผมขึ้นมา ผมก็ได้ทำกับข้าวเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ วันนี้ผมก็หิวมากๆเลยนะครับ ผมเสียเวลาขอกินข้าวก่อนนะ ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะครับ อืม ครับพี่ๆตอนนี้ผมก็ได้กินข้าวเสร็จที่ที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้พุ่งแปลได้น้ำพัน เล่นตะพัดใหญ่ๆเลยนะครับหลังจากนี้ผมก็ ต้องลอง ต้องนำอยู่บนห้างเงียบๆนะ ลองดูว่าค่ำคืนนี้ จะมีสัตว์อะไรลง มาใต้ห้างผมหรือเปล่านะครับตอนที่ผมมานะอยู่ฟาโน่นะพี่ๆนะผมเจอรอยหมูป่า น่าจะเป็นหมูป่านี่แหละนะครับเพราะว่ามันละหาคุยกินหน่อไม้นะครับ ก็ ดูแล้วน่าจะตัวใหญ่มากๆเลยนะครับเป็นนะก็ลองลุ้นกันว่าคืนนี้ ถ้าผมเจอผมก็จะอัปเดตพี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูกันนะ พี่ๆได้ยินเสียงเก้งไหมเก้ง ผมว่า ดำไปฟันนู้นพี่มันน่าจะได้ยิน มันน่าจะได้กลิ่นไฟผมอ่ะ เพราะว่าลมมันตีมาฟันนู้นไง มันน่าจะได้กลิ่นไฟผมแล้ว ร้อนอยู่ฟันนู้น โอ้โหไกลมาก ครับพี่ๆเราจะผมกินข้าวเสร็จนะครับผมก็ได้นำ ได้นอนพักผ่อนสภาพจิตใจเนี่ยนะครับนานแล้วนะครับ ก็ได้ชมบรรยากาศได้นั่งฟังเสียงธรรมชาติอันนี้ตามๆนานๆนะครับแล้วก็ผมก็ได้ยินเสียงเก้นล้อมไอ้ฟาโน่นะครับแต่ว่าในกล้องอาจจะไม่ได้ยินนะครับ แต่ว่าผมได้ยินนะครับ นะครับแต่ผมไม่ได้ทำคอนเทนต์ในอย่างใดนะครับพี่นะก็ดูห้างนี้ก็คือ บริเวณ ใต้ห้างผุ่งนี้มองแทบจะไม่เห็นแล้วนะครับพี่ๆนะมืด มืดมากเลยนะครับก็หลังจากนี้ ผมก็ ขอตัวพี่ๆขานอนก่อนนะครับเพราะว่ามันจะก็เย็นมากเลยพี่ลมพัดมาตั้งแต่ผมมาเนี่ยลมมาอย่างแรงนี่นี่ก็ยังไม่หยุดเลยนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ถ้ามีอะไรก็ผมก็จะอัปเดตให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับก็เราเจอกันพรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้านะครับราตรีสวัสดิ์บ๊ายบาย สวัสดีครับสวัสดียามเช้านะครับเช้าวันนี้ผมก็ได้ตื่นขึ้นมาแล้วนะครับพี่โอ้โห บรรยากาศเย็นมากนะครับเย็นมากๆเลย เมื่อคืนนี้นอนเนี่ยโอ้โหตะลุกขึ้นเกาะไฟเลยพี่หนักมากดูบรรยากาศ เช้าวันนี้ก็ได้ รับลมในอย่างเช้าเลยนะครับลมมาแรงมากเลยพี่พี่เช้าวันนี้นะครับผมก็จะขอตัวพี่พี่ เอฟ ซี เดินทางกลับบ้านก่อนนะครับก็พี่พี่ เอฟ ซี ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมจะได้ มีใจทำคลิปต่อๆไปให้พี่พี่ เอฟ ซี ได้ดูกันอีกนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย กาแฟยามเช้าครับพี่ ช่วงเช้าเนี่ยกินกาแฟโอ้ รู้สึกว่าดีมากนะผมก็ สักพักหนึ่งกินกับกาแฟเสร็จผมก็ต้องเก็บสัมภาระแล้วเดินทางกลับบ้านนะ มากๆเลยพี่ลมก็แรงผมก็ต้องเอาไปชีผมก็นะครับทำไม่อย่างนั้นไปชีผมไม่เหลือแน่ ขับมอนนะครับ ก็เราวันนี้ก็ แล้วก็ ไม่ยากเปียบดีกลับก่อน ผมก็จะอัปเดตบรรยากาศให้พี่พี เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับเพราะว่าพระอาทิตย์ก็ขึ้นนะครับแล้วก็ บรรยากาศได้ยินช่วงเช้าเนี่ยได้ยินเสียงนก ร้องแล้วก็ เมื่อกี้ผมก็ได้ยิน ว่าน้องเงื่อนนะอยู่ฝั่งนู้นครับฝั่งนู้น หนาวมากๆเลย เช้า